กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์สุดหลอนสยองทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Red Dead Redemption 2 นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นไปรับชมเหตุการณ์สุดหลอน และ Easter egg เล็กๆ น้อยๆในเกมกัน ที่ผมนั้นได้พบเจอเข้าในระหว่างการเล่น โดยในคลิปนี้ผมก็ได้รวบรวมมาทั้งหมด 14 เหตุการณ์และ 1 Easter egg ซึ่งจะมีเหตุการณ์อะไรกันบ้างนั้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วตามมาดูกันเลยครับ Let's go เหตุการณ์ที่ 1 ใครวิ่งผ่านหน้า ในเหตุการณ์นี้ผมได้ขี่ม้าเข้ามาสำรวจป่าหนองน้ำในเมืองลาเกรส ทันใดนั้นเองม้าของผมมันก็ได้ตกใจซากม้าเกวียนที่ตายอยู่ใกล้ๆทำให้มันนั้นวิ่งหนีเตลิดเข้าไปในป่าหนองน้ำที่ลึกเข้าไปอีก ต่อให้ผิวปากเรียกมันก็วิ่งไปหน้าเรื่อยๆทำให้ผมนั้นต้องวิ่งตามมันทันที มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้โหแม่งยังวิ่งหนี และแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างวิ่งผ่านหน้าผมไป เฮ้ย ใครวะน่ะ เฮ้ย ใครวะน่ะตาผมไม่ได้ฝาดแน่ๆไม่มีใครบางคนที่วิ่งผ่านหน้าผมไป แล้วก็ได้หายไปตรงต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ต่อหน้าผม บรรยากาศในป่าตอนนี้มันดูแปลกๆชอบกลยังไงไม่รู้ ผมจึงหยิบปืนขึ้นมาและประทับเล็งไปที่ต้นไม้ใหญ่ ตรงที่มันนั้นได้หายตัวไป มันใครอะออกมานะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ผีเหรอ มาดิ ผีป่า ผีป่า เต้โหนึกว่าผี ที่ไหนได้เนี่ยผมเป็นโจรป่านะ แต่โผล่มาแต่ละทีนี่อย่างกับหมอเสพในธี่หยด2เลย <laughs> หลังจากเหตุการณ์ที่ผมเดินออกมาจากป่าหนองน้ำนั่น ผมก็ได้ผิวปากเรียกม้าให้กลับมา แต่มันก็มีข้อความในเกมได้บอกเราว่าม้าของคุณตายแล้ว คุณสามารถหาม้าใหม่ โดยการขโมยจับในป่า หรือไปที่โรงเก็บม้า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าม้าของผมนั้นตายเพราะอะไรในเหตุการณ์ครั้งนี้ เหตุการณ์ที่ 2 แท่นพิธีกรรมบูชายัญมนุษย์ และในเหตุการณ์ครั้งนี้ ผมก็ได้เดินมาเจอเข้ากับสถานที่ลึกลับสถานที่หนึ่ง ที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสถานที่เอาไว้ทำอะไรนะครับ ผมได้เดินลงไป จากนั้นก็ได้เจอเข้ากับแท่นพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ที่ดูเหมือนว่าจะมีโครงกระดูกมนุษย์อยู่เต็มไปหมด ซึ่งการเจอในครั้งนี้ก็ทำให้ผมนั้นต้องบันทึกลงในสมุดว่าคนพวกนี้เป็นใครกัน และสถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นสถานที่เอาไว้บูชายัญมนุษย์หรือเปล่า เหมือนเป็นการบูชายัญมนุษย์ให้แก่ซาตาน หรือท่านผู้ชมท่านไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันได้ เหตุการณ์ที่ 3 ร่างที่ถูกแขวนคอบนต้นไม้ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในตอนที่ผมนั้นกำลังไล่ล่าหมูป่าอยู่ว้าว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 โหตัวมันล่ม ตาม ยังไงก็ต้องได้อะ โหวิ่งอย่างไวเลย ไปไหนแล้ว โอ้นุ่น ไม่ทันว่ะแต่แล้วผมก็เจอเข้ากับร่างของชายปริศนาที่ถูกแขวนคอบนต้นไม้ที่อยู่ข้างทางจึงลงแวะดูซะหน่อยแต่ทว่าในตอนนั้นเองมันก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกลุ่มโจรป่าประมาณ 3-4 คนวิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับมันได้วิ่งปรีเข้ามาทำร้ายผมโดยที่ผมนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวเดี๋ยว <laughs> มาจากไหนวะเนี่ย ขอตั้งหลักก่อน ขอตั้งหลักก่อน มาดิ มาดิ ปอบตับพวงเหรอ <laughs> อุ้ย โอ้โหอย่างมันแต่ตกใจมากเมื่อกี้โอ้มาแต่ไหนไม่รู้อะโคตรหลอนโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่เราคิดไม่ถึงแล้วก็ไม่คาดคิดเลยนะผมที่มันจะเกิดขึ้นในเกมเกมนี้นะซึ่งเราก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะผมเพราะว่าแต่ละเหตุการณ์นั้นมันสามารถเกิดขึ้นกับเราได้ทุกเมื่อซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกหลอนเหมือนกันนะเจอเข้ากับร่างคนที่ผูกคออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทางอะไรแบบนี้ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะครับเหตุการณ์ที่ 4 หญิงสาวที่นั่งร้องไห้ ในเหตุการณ์นี้ผมได้ขี่ม้าผ่านป่าหนองน้ำที่มีจระเข้เต็มไปหมดแต่ผมนั้นก็ได้ยินเสียงมีคนร้องไห้ดังออกมาจากข้างในป่าเลยขี่ม้าตามเข้าไปดูแต่แล้วปรากฏว่าก็เจอเข้ากับคนจริงๆครับที่นั่งร้องไห้อยู่แต่ที่มันน่าแปลกก็คือว่าเขามานั่งร้องไห้อะไรอยู่ข้างในป่านี้ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ป่าหนองน้ำที่มีแต่จระเข้เต็มไปหมดซึ่งมันก็อันตรายมากๆครับที่คนปกตินั้นเขาจะเข้ามาที่นี่กันผมเลยลงจากม้าเข้าไปถามเขาดูนะครับว่าเป็นอะไรไหมมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าแต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ยอมพูดอะไรกับผมเลยครับเอาแต่นั่งร้องไห้ไม่เป็นไรนะแต่ในจังหวะที่ผมกำลังจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเธอนั้นกลับกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาทำร้ายผมเฉยเลยครับเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยตายกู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 ตายเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวปืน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 โอ้ไม่ใช่หมัดโอ้โหเอาแล้วมันถือตะเกียงทำไมเนี่ยโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปืนก่อนปืนลูกซองโอ้ลูกซองสองนัดไปเลยเอาปืนปืนไปนี่ มาขอตั้งหลักก่อน มาดิมาดิมาดิไอพวกโจรป่าไอพวกโจรป่า มาดิ ยิงแม่งหมดนี่นางตัวดีนี่หรอนางตัวดี เชี่ยอุตส่าห์จะเข้าไปช่วย กลับทำร้ายกันเฉยเลย โอ้โห <laughs> น่ากลัวมาก นี่ถ้าเราไม่วิ่งออกมานะผมว่าผมตายแน่เลยอ่ะไอตอนแรกก็เลือกปืนแล้วแหละแต่มันก็กลายเป็นหมัดพอหมัดเสร็จถือตะเกียงสู้กับโจรเฉยกูจะบ้าดีนะที่รอดมาได้โอ้โหเกือบตายแล้วนะผมเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่ 5 พรานล่าหมี และในเหตุการณ์นี้ครับเราก็ได้เจอเข้ากับ NPC ตัวหนึ่งที่เป็นนายพรานกำลังจะไปออกล่าสัตว์ซึ่งในขณะนั้นเองครับผมก็ไม่รู้นะว่าเขากำลังแกะรอยตามหาสัตว์ตัวอะไร
กองนี้ยังไม่ใหม่อยู่เลยอ่ะมาดมดูสิพ่อหนุ่ม
ให้ผมไปดมขี้ด้วยนะ
แม่นแล้วนี่คือวิถีนายพรานนะพ่อหนุ่มจดจำเอาไว้ระวังตัวให้ดีตรงนี้มันมีสัตว์ดุร้ายอยู่
ในตอนนั้นเองผมก็ได้เดินตามนายพรานคนนั้นไปครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเราทั้งสองคนนั้นจะเจอเข้ากับสัตว์ตัวอะไรซึ่งตอนนี้นายพรานก็กำลังแกะรอยตามหาสิ่งมีชีวิตลึกลับตัวนี้อยู่นี่เจออะไรบ้างไหมเนี่ย
เงียบๆดิเฮ้ย ฉันเห็นอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นน่ะ
และในขณะนั้นเองครับเสียงปืนของนายพรานก็ดังขึ้น เขายิงไปที่หมีกริซลี่ตัวหนึ่งครับที่มันนั้นได้วิ่งเข้ามาจู่โจมด้วยความรวดเร็วผมเลยใช้ปืนนะครับผมในการจัดการเจ้าหมีตัวนั้นไปกะว่าจะช่วยนายพรานคนนี้แต่แล้วผมก็ยื้อชีวิตเขาไว้ไม่ทันครับเขาเสียเลือดมากจากการโดนหมีจู่โจมทำให้เขานั้นเสียชีวิตทันทีซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าหดหู่ใจเหมือนกันครับที่นายพรานคนนี้ได้เสียชีวิตลงต่อหน้าต่อตาผมเลย เหตุการณ์ที่ 6 ยิงนกแต่ดันไปเจอ และในเหตุการณ์นี้ผมเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่โคตรบังเอิญสุดๆไปเลยครับซึ่งตอนนั้นผมก็ได้ยิงนกตกลงไปหนึ่งตัว และร่างของนกตัวนั้นมันก็ได้ตกลงไปใกล้ๆกับทางรถไฟโดยจุดนี้ก็เป็นจุดที่ลาดชันลงไปครับซึ่งพอมองดูจากตรงนี้แล้วมันก็สูงอยู่เหมือนกันแน่นอนว่าเราไม่สามารถโดดลงไปได้ครับผมเลยเดินกลับไปเพื่อที่จะไปหาทางลงไปเอานกตัวนั้นพอผมเดินมาใกล้ๆกับตรงที่ผูกม้าก็เจอเข้ากับคราบเลือดครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือคราบเลือดของอะไรมันมีชิ้นส่วนของเนื้อกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นไปหมดตอนนั้นผมรู้สึกสงสัยมากเลยครับจึงแกะรอยเดินตามไปดูและในที่สุดผมก็พบเจอเข้ากับร่างของคนที่ส่วนด้านล่างของตัวนั้นกลับขาดออกเหลือไว้แค่ส่วนบนที่ผูกมัดติดกับเชือกมันเป็นอะไรที่น่าสยดสยองมากๆเลยนะครับและทันใดนั้นเองผมก็หันไปเจอกับข้อความหนึ่งครับที่เขียนไว้ตรงผนังหินมันบอกว่า look on my work หรือแปลว่าดูงานของฉันสิไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำครับผมกับเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรบังเอิญมากครับที่ผมนั้นได้มาเจอเหตุการณ์นี้เข้าจากการยิงนกไปแค่ตัวเดียวโอ้โหตรงนี้มีส่วนของหัวด้วย และในที่สุดผมก็เจอเข้ากับนกตัวที่ผมนั้นได้ยิงตกลงมา อยู่นี่เองไปฮะ รีบออกจากตรงนี้ดีกว่า เหตุการณ์ที่ 7 ซากจระเข้ที่ใต้สะพาน และนี่ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่บังเอิญเกิดขึ้นกับผมอีกแล้วครับซึ่งตอนนั้นผมได้นำร่างโจรล่าค่าหัวนำมาทิ้งลงแม่น้ำเพื่อให้จระเข้ที่นี่กินไปสู่สุคติเถอะนะ อุ๊ย โอ้โหตำไม้ก่อนตกซะด้วยในตอนนั้นเองครับผมก็ตามไปดูว่าจระเข้จะมากินต่อหน้าต่อตาไหมแต่ผมก็เหลือบไปเห็นด้านซ้ายมือครับมันเหมือนกับมีจระเข้ที่นอนตะคุ่มอยู่ใต้สะพานเฮ้ยจระเข้มันน่ะ อุ้ย อุ้ย โหตัวเบิ่มใช่ครับเมื่อกี้มีจระเข้คาบร่างของโจรล่าค่าหัวไปแล้วผมสงสัยมากว่าตัวอะไรมาอยู่ใต้สะพานนี้กันแน่เลยเดินก้มต่ำเข้าไปดูปรากฏว่าผมเจอเข้ากับศพคนที่นอนตายอยู่รวมถึงซากศพของจระเข้ที่นอนตายอยู่ใกล้ๆกันเลยครับคิดว่าชายคนนี้เขาน่าจะเอากล่องสมบัติมาฝังไว้ที่ใต้สะพานตรงนี้ครับและเขาก็ได้เจอเข้ากับจระเข้ที่เข้ามาจู่โจมเขาซึ่งก็ทำให้ขาของเขานั้นหายไปข้างหนึ่งแต่มือของเขาเนี่ยยังถือพลั่วขุดดินอยู่ครับเอาเป็นว่าเราจะดูกล่องสมบัติของเขาแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างเปิดไปก็เจอเงินครับแล้วก็เครื่องดื่มว้าว ขอเลยแล้วกันนะครับซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจระเข้ที่นอนตายอยู่ตรงนี้มันโดนอะไรนะครับโดนพวกของชายที่นอนตายอยู่นี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ซึ่งก็เป็นจระเข้ที่ตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับโอ้โหน่าจะตายมาแบบหลายวันแล้วนะครับผมเห็นซี่โครงแล้วด้วยดูดิหากคุณผู้ชมท่านไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับจุดจุดนี้ในเกม Red Dead Redemption 2 นะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะ เหตุการณ์ที่ 8 เจอกลุ่มลัทธิกลางป่า และในเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ผมบังเอิญไปเจอเข้าอีกแล้วครับซึ่งตอนนั้นผมก็ขี่ม้าเข้าไปในป่าปกตินี่แหละแต่ก็ดันไปเจอเข้ากับกลุ่มลัทธิประหลาดที่กำลังทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่กลางป่าแต่แล้วจู่ๆก็มีหนึ่งคนในนั้นได้เอาไฟไปเผาเสาไม้กางเขนที่ตั้งอยู่จนเกิดไฟลุกลามและทำให้ตัวของเขานั้นถูกไฟคอกและดิ้นทุรนทุรายก่อนจะเสียชีวิตตรงนั้นซึ่งคนอื่นๆที่อยู่ในลัทธิต่างคนต่างวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดกันไม่มีใครที่จะไปช่วยคนที่ถูกไฟคอกเลยแม้แต่หัวหน้าลัทธิก็ไม่สามารถที่จะช่วยคนที่ถูกไฟคอกจากเหตุการณ์นี้ได้จากนั้นหัวหน้าลัทธิเขาก็ได้มานั่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้ครับเหมือนกับเสียใจกับเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้สำหรับใครที่เคยเจอเหตุการณ์นี้และมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลัทธิประหลาดในเกม Red Dead Redemption 2 ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันได้นะครับ เหตุการณ์ที่ 9 เจองูยักษ์ ในเหตุการณ์นี้เราจะขอพาคุณผู้ชมไปที่เมืองเลมอยครับซึ่งพิกัดนี้มันก็อยู่กลางป่าในตอนนั้นผมได้ขี่ม้าเข้าไปข้างในป่าแล้วก็ได้เหลือบเห็นเจ้างูครับที่มันนั้นได้ห้อยตัวอยู่บนต้นไม้ใหญ่ซึ่งผมก็รู้สึกตกใจเหมือนกันเนี่ยผมว่างูตัวนี้มันตายแล้วหรือยังเลยขอเดินไปสำรวจดูใกล้ๆหน่อยในตอนแรกก็รู้สึกกลัวๆนะครับผมไม่รู้ว่ามันนอนนิ่งหรือว่ามันตายแล้วหรือยังเลยขอเดินเข้าไปดูใกล้ๆอีกนิดหน่อยครับปรากฏว่ามันเหมือนกับจะตายแล้วก็ห้อยตัวอยู่บนต้นไม้นี่อยู่แล้วซึ่งสาเหตุการตายของเจ้างูยักษ์ตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันมาตายอยู่ตรงนี้ได้ยังไงและไม่อยากจะคิดนะครับถ้าเกิดว่าเจ้างูตัวนี้มันมีชีวิตขึ้นมาแล้วก็มันอาจจะเลื้อยไล่ตามคุณไปก็ได้นะครับคิดภาพเหมือนในหนังโบอางูยักษ์หรือว่าหนังอนาคอนดาอะไรแบบนี้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าพิกัดจุดนี้น่าจะเป็นจุด Easter egg เล็กๆน้อยๆที่เอามาเสริมใส่ในเกมเท่านั้นเองคือให้เกมมันดูแบบมีอะไรบ้างเนาะแบบสิ่งลี้ลับสิ่งลึกลับเป็น Easter egg อะไรแบบนี้ซึ่งเราก็สามารถนำมาต่อยอดทำเป็นคอนเทนต์อะไรแบบนี้ได้ซึ่งผมคิดว่าพิกัดลึกลับจุดนี้มันก็ดูน่าสนใจดีนะครับแล้วก็ดูแบบหลอนๆด้วยนะที่มีงูยักษ์อะไรมาตายอยู่ตรงนี้ เหตุการณ์ที่ 10 เจอศพในบ้าน และในเหตุการณ์นี้นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ผมจะเข้าไปปล้นบ้านหลังหนึ่งครับซึ่งบ้านหลังนี้เขาก็ได้เลี้ยงไก่เอาไว้แต่พอผมเปิดประตูเข้าไปดูข้างในบ้านปรากฏว่าครอบครัวบ้านหลังนี้นั้นได้พากันเสียชีวิตไปกันหมดแล้วซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตของครอบครัวนี้นั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับถ้าหากให้ผมเดานะคิดว่าน่าจะเกิดจากโรคระบาดอะไรบางอย่างที่ติดกันทั้งครอบครัวและคลาชีวิตพวกเขาไปทั้งหมดคือรู้สึกสงสารนะกับครอบครัวนี้มากที่แบบโอ้โหต้องมาเป็นสภาพอะไรแบบนี้มันน่าหดหู่ใจมากนะเอาจริงรู้สึกตกใจเหมือนกันนะที่เปิดประตูเข้ามาเมื่อสักครู่นี้แล้วเราก็ดันมาเจอเข้ากับครอบครัวที่มีสภาพแบบ โอ้โห น่าสงสารมากๆครับ เหตุการณ์ที่ 11 บ้านที่โดนอุกกาบาตตกใส่ และในเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์คล้ายๆกันกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เลย ซึ่งผมก็จะเข้าไปปล้นคนข้างในบ้าน แต่พอผมเปิดประตูเข้าไปก็โอ้โห what the hell เลย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ซึ่งตอนแรกผมก็งงเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ ซึ่งก็ไปถามใน Google เขาบอกว่ามันเป็นอุกกาบาตนะผมที่ตกมาจากนอกโลก พุ่งลงมาตกใส่บ้านหลังนี้ครับผมทำให้คนในบ้านเสียชีวิตกันทั้งหมด และมันก็ออกมาในสภาพที่ทุกคนได้เห็นกันไปนี่แหละครับแม่มันเป็นอะไรที่โหดมากครับผมเกมนี้ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าอาเธอร์หรือว่าตัวละครที่เราเล่นอยู่เนี่ยเขาไอแล้วก็มีความแบบเหม็นด้วยนะกับเหตุการณ์บ้านหลังนี้นะครับซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองแล้วก็น่ากลัวมากๆอีกเหตุการณ์หนึ่งเลยในเกม Red Dead Redemption 2 เหตุการณ์ที่ 12 ช่วยไม่ทัน ในเหตุการณ์นี้ผมเจอเข้ากับโจรครับที่จับคนมาเรียกค่าไถ่ในระหว่างนั้นผมก็ค่อยๆแอบย่องเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปช่วยพ่อหนุ่มคนนั้นแต่แล้วไอ้โจรบ้ามันก็ได้เอาไฟเผาพ่อหนุ่มคนนั้นทั้งเป็น ไม่ ทันใดนั้นเองโจรมันก็ได้สังเกตเห็นเข้ากับผมครับแล้วเราก็เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นโถ่เอ้ยนี่มาดิโหที่มึงไม่กลัวปืนเลยเหรอฮะ มึงล่วงไป มาดิ โอเคเอา ไม่ โอ้โห ช่วยไม่ทัน อี บัดซบจริงไอ้นี่ ไอ้เอ้ย ช่วยไม่ทันอ่ะ ขอโทษนะ โอ้ เกือบจะช่วยได้แล้วอะแต่ไฟมันลุกลามแล้ว และเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็ทำให้ผมนั้นรู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากๆเลยครับที่ผมนั้นไม่สามารถช่วยชีวิตชายหนุ่มคนนี้ไว้ได้เศร้าอ่ะ เหตุการณ์ที่ 13 โดนหลอก และในเหตุการณ์ที่ 13 นี้ครับผมได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือมาจากทางแคมป์เล็กๆกลางป่าและพอผมจะเข้าไปช่วยเหลือกลับกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในเต็นท์นั้นคือโจรครับ ยกมือขึ้น คิดจะปล้นคนป่วยหรือไงวะ นี่ฉันจะพยายามช่วยนะ
หุบปากซอยโตแหล
ก็มึงบอกให้กูช่วย
ถ้าแกขยับฉันยิงไส้ปูดนี่
ได้ผมยอม
ไหนมีอะไรบ้างวะฮะ
เอาไปเลย
เอามา ไอ้เวนแฮ่เป็นไง
โอ้ย
โอเคไปกันเถอะพวก
โอ้ไอพวกโจรแม่งหน้าบัดซบ หนีไปไหน ไม่ปล่อยให้มึงหนีแน่ มา นี่แหละ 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 เป็นไงมันเป็นการล้างแค้นที่แบบโอ้โหโคตรสะใจเลย ฮะ นี่เหรอด่าฉันว่าตอแหลนี่มันหลอกลวงกันชัดๆเนี่ยอุตส่าห์จะเข้ามาช่วยด้วยความเป็นห่วง หลอกกันได้ลงคอ <laughs> เป็นการละแค่ที่โคตรมันเลยว่ะใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะผมก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันได้ เหตุการณ์ที่ 14 ศพลอยได้ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าบังเอิญอีกแล้วครับผมซึ่งตอนนั้นผมก็ขี่ม้าไปตามปกตินี่แหละแล้วก็ได้ไปเจอเข้ากับศพของผู้ชายคนหนึ่งครับผมที่นอนลอยได้เว้ยดูเหมือนว่าร่างของเขาจะจมน้ำแล้วก็ถูกพัดมาที่ชายฝั่งตรงนี้คือมันแปลกมากนะผมที่อยู่ดีๆเราก็ไปเจอเข้ากับศพที่มันลอยได้นะคือแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับดูดิ <laughs> คือศพผู้ชายคนนี้เขาลอยได้นะผมโดยที่ไม่ได้ลอยน้ำนะคือลอยอากาศเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นโจรสลัดหรือเปล่านะเนี่ยเดี๋ยวขอค้นตัวเขาก่อน นี่ไงได้เงินมานะครับเว้ย <laughs> ศพตก <laughs> ศพตกและดูเหมือนว่าเขาจะมีกระดาษอะไรบางอย่างเนี่ยผมจดหมายสูญหายนะอันนี้ติดมากับร่างของเขาเลยเหตุการณ์นี้ผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมน่าจะเป็นบั๊กของเกมแหละที่ศพของผู้ชายคนนี้นั้นมันลอยได้ไปฮะเดี๋ยวพาเขาไปที่ที่ใหม่แล้วกันเนาะสงสารเขามานอนอยู่ชายหาดตรงนี้ เหตุการณ์ที่ 15 สัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบล็อกเนสเหตุการณ์นี้ผมได้มาที่ท่าเรือแห่งหนึ่งครับและก็ได้เจอเข้ากับการ์ดใบหนึ่งโดยภาพในการ์ดนั่นเองถ้าหากเรามองดูเฉยๆโดยไม่สังเกตอะไรก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพการ์ดเรือเดินสมุทรธรรมดาทั่วไปแต่ถ้าหากว่าเราสังเกตดูดีๆแล้วครับผมภาพนี้มันมีเหมือนกับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ปรากฏอยู่ในภาพนี้ด้วยนั่นก็คือเนสซีสัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบล็อกเนสนั่นเองเนสซีเองก็เป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ตระกูลเพซิโอซอร์ที่ผู้คนลือกันว่ามันยังไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้เขาว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เลยนะครับโดยข่าวลือสมัยก่อนเขาบอกว่ามีผู้คนพบเห็นเนสซีหลายครั้งมากในพื้นที่ทะเลสาบล็อกเนสประเทศสกอตแลนด์ซึ่งก็ทำให้ผู้คนทั่วโลกนะครับผมได้ไปท่องเที่ยวกันที่ทะเลสาบล็อกเนสคือหลายคนก็อยากจะตามไปดูเนาะว่ามันจะมีจริงไหมอยากจะเห็นกับตาอะไรแบบนี้ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ในเกม Red Dead Redemption 2 นะครับผมเพราะฉะนั้นทะเลสาบล็อกเนสใน Red Dead ไม่น่าจะมีนะฮะแต่เนสซีมันมาโผล่นี่ได้ยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็น Easter egg เล็กๆน้อยๆที่ผู้สร้างเขาได้ใส่ไว้ในเกมนะครับซึ่งใครที่อยากจะตามหาเนสซีตัวเป็นๆนะครับผมก็ตามหาได้ที่เกม GTA 5 เลยนะเพราะ2เกมนี้มีผู้พัฒนาเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมอย่าง Rockstar Game เนาะผมว่าน่าจะเป็น Easter egg เล็กๆน้อยๆที่มีจุดเชื่อมโยงกันระหว่าง GTA กับ Red Dead Redemption ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ 15 เหตุการณ์สุดหลอนสุดแปลกภายในเกม Red Dead Redemption 2 นะครับผมซึ่งแต่ละเหตุการณ์ล้วนเกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะคือมันเป็นเกมที่เราคาดเดาได้ยากนะครับผมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อจากนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนสามารถเกิดขึ้นกับเราได้หมดนะครับมันเหมือนกับชีวิตจริงๆเลยนะเหล่าพวก NPC ก็สามารถที่จะตอบโต้แบบมีชีวิตชีวาเหมือนกับพูดคุยกับคนได้จริงๆเลยและเรื่องราวหลอนๆในเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆครับคือบางอย่างผมก็อาจจะยังไม่เจออยู่แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมากกว่านี้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยแล้วไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบา ยวู้ฮู้